สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะก็มากับเครื่องกันไฟตกนะคะสำหรับแอร์นะคะ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะใช้กับแอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอร์ 9,000 BTU แอร์ 12,000 BTU แอร์ 18,000 BTU แอร์ 24,000 BTU ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะจ๊ะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติแท้ 100%นะคะ ไม่ต้องมานั่งเฝ้า ไม่นั่งตั้งค่าอะไรเงี้ยไม่ต้องทำนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะรองรับการจ่ายไฟเนี่ย 15 แอมป์นะคะ และรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง 130 โวลต์ รองรับไฟเกินได้ถึง 280 โวลต์ แสดงสถานะหน้าจอนะคะ แบบดิจิตอลนะคะ มี Smart Time Delay นะคะ และเริ่มต้นการทำงานอัตโนมัตินะคะ ถนอมแอร์และอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะคะ ที่เรามาใช้งานกับตัวนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยคุ้มมากๆจริงๆเลยจ้า บ้านไหนต้องมี ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ทำงานเร็วนะคะ ทนทานมีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ไฟต่ำเกินไปเนี่ย ก็จะตัดจะเตือนนะคะ มีสถานะขึ้นเป็น LO หรือว่า Low และถ้าไฟเกินเนี่ยก็คือจะขึ้นเป็น HI หรือว่า High เนี่ยให้เรารู้ตัวด้วยค่ะ แล้วก็รับประกัน 1 ปีนะคะทุกคนค่ะ ค่ะและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะยืดอายุแอร์เนี่ยให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นแอร์ไม่ตัดแม้ไฟตกแอร์ทำงานได้อย่างเต็มที่อย่างต่อเนื่องนะคะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะแอร์ไม่รวนทำงานปกติเย็นสบายนะคะ แม้ไฟตกนะจ๊ะตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ บ้านในบ้านอยู่ปลายสายเดินสายไกลรากสายไกลนะคะ ควรที่จะมีตัวนี้เพื่อที่จะป้องกันไฟตกค่ะ ที่สำคัญนะคะกล่องแข็งแรงแพ็คอย่างดี มีโฟมหนากันกระแทกห่ออย่างดี มีวัสดุกันชื้นนะคะ แถมสายไฟ3x2.5 ยาว 1 เมตรนะคะ มีปลั๊กมีเขาเรียกว่าพักนะคะ แล้วก็ตะปูยึดแล้วก็กระดาษเพื่อทาบวัดเจาะนะคะ ใบรับประกันใส่ไปในกล่องด้วยนะคะทุกคน ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยตัวหนักมาก 8 กิโลเลยค่ะ และที่ตัวนี้นะคะมีคนใช้กันเยอะมาก ไม่ว่าจะบ้านนอกบ้านในหรือว่านะคะบ้านปลายสายนะคะ หรือว่าจะทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศเนี่ยใช้กันเยอะมากแม่ส่งมารีวิวแบบรัวๆให้เห็นเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะในเรื่องการติดตั้งการใช้งาน มีคนถามกันมาเยอะมากนะคะว่าตัวนี้ติดตั้งยังไงติดยากไหมนะคะ บอกเลยว่าติดไม่ยากนะคะ เราจะมีแผนภาพการเชื่อมต่อใส่ไปในกล่องด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะสำหรับใครจะสั่งตัวนี้เนี่ยราคานะคะ ตัวละเท่าไหร่เองคะทุกคนค่ะตัวละ 4,500 บาทนะคะ ก็คือส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้รับประกัน 1 ปีนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 926382229 0926382366 หรือจะทักไลน์ ID ไลน์ @drgreen ได้เลยค่ะ